พี่น้องต่ออีกคลิปครับ โครงการจันทร์ศิริเรสซิเดนท์ครับ เป็นทาวน์โฮม สองชั้นด้วยกัน อีกห้องหนึ่งติดติดกับ หกเก้าศูนย์ทับห้าหลังนี้ครับ หลังนี้สิมีข้อดีเพิ่นเพิ่นมี สวนหย่อมน้อยๆนั่งพักผ่อนข้างๆนะครับ สวนหย่อมน้อยๆหลังนี้ก็ สามห้องนอน สามห้องน้ำที่ผ่านไปเบิ้งนะพี่น้อง อันที่สองนี่คือห้อง หกสิบทับสี่ หกเก้าศูนย์ทับสี่พี่น้องหลังนี้นะหกเก้าศูนย์ทับสี่ ยี่นี่มันก็จะเป็น สามห้องนอนพี่น้องคือกัน ก่อนนี้ ข้างหน้ากว้างพอสมควรครับจอดรถได้สองคัน ประตู ประตูเปิดนะแต่เป็นสไลด์สองสองสองบานนะพี่น้อง สไลด์สไลด์ สไลด์สองบานนะพี่น้องเด้อ สไลด์ได้สองบานนะถ้าว่าเขาที่ละข้างก็ได้รถเข้าไปนี่ จอดได้สองคัน แล้วก็ถนนกว้างครับพี่น้องเกือบแปดเมตร หาร่วมมันขอบกับแปดเมตรพุ่นละพี่น้อง ถนน ถนนกว้างนะ ใส่เบิ้งห้อง ทับสี่หกเก้าศูนย์ทับสี่ทับสามนี่คือกันนะพี่น้องเด้อ เห็นรูปแบบคือกัน เราสิแตกต่างกับ หกเก้าศูนย์ทับห้าห้องสภาทั้งห้องพุ่น ข้างล่างมันจะเป็น เอาเบิ้งข้างในครับ ปลูกต้นไม้ไว้ให้ไม้ประดับรอบข้าง ตัวนี้ก็กว้างพอสมควรครับที่ตัวนี้ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดตารางวาครึ่ง สามจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา ข้างล่างจะเป็นห้องใหญ่เลยพี่น้องเด้อห้องนี้ ห้องโถงใหญ่เลยเห็นปะ ห้องรับแขกห้องโถงใหญ่เลยขนาดใหญ่ ห้องโถงใหญ่ ข้างล่างบ่มีห้องนอนนะพี่น้องหรือจะเห็นปรับปรุงห้องนอนก็ได้บ่มีปัญหาตัวนี้ ตัวนี้ล้านกว่าหนึ่งล้านเก้าแสน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันนะพี่น้องห้องนี้ ห้องกว้างไงครับพี่น้อง ห้องโถงใหญ่ มีแถมเบียร์ทุกหลังนะพี่น้องเด้อ ห้องโถงใหญ่เลยพาไปเบิ่งด้านหลังนั่น แล้วก็เป็นเพิ่นจะเฮ็ดห้องครัวอยู่ห้องห้องครัวห้องอยู่นี่ ห้องครัวข้างล่างล้างถ้วยล้างจานอยู่ข้างล่าง ห้องครัวขนาดย่อมขนาดเล็ก แล้วก็จะมีห้องน้ำนี่นี่อีกพี่น้องมีห้องน้ำล่าง ห้องน้ำชักโครกอย่างดี มีอ่างล้างหน้ามีฝักบัวให้พร้อม มีฝักบัวให้ ฝักบัวขนาดใหญ่ ผมไม่ได้เปิดไฟ โอเคห้องน้ำก่อน อยู่กันครอบครัวหนึ่งนี่สามสี่คนกะปวดท้องตรงกันกับบ่มีทางพี่น้อง ข้างล่างก็มี นี่ก๊อกน้ำให้มีระบังล้างน้ำหน่อยนึงครับไปตากผ้าตากหยัง ครับ <laughs> ยาสิตัดให้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวห้องว่ายาหก <laughs> ยาครบนิด พี่น้องว่าอยู่แล้วปรับปรุงให้ คือทำความสะอาดให้นะครับแค่ตอนนี้คือมันฝุ่นจับไปซื้อ เนาะ มันก็สองชั้นเล็กน้อยได้ไพ่เบิ้งข้างบนนำ ห้องเบิ้งเบิ้งห้องข้างบน ห้องข้างบน ห้องข้างบนนี่จะมีอยู่สามห้องนอนนะพี่น้อง ตอนนี้ฝั่งทางทิศใต้ห้องนอนหนึ่ง ห้องนี้ฝั่งทางทิศใต้ ไปลูกให้หลานนอนครับ ฝั่งทางทิศใต้ ก็จะมีหน้าต่างติดกับบนสระครับ เห็นสระบ่พี่น้อง ทางทิศใต้ เนาะ ห้องก็กว้างพอสมควรพี่น้องโอเค ห้องฝั่งทางทิศใต้ แล้วก็ห้องน้ำด้วยพี่น้องนี่ นี่ห้องน้ำ ข้างบนจะมีสองห้องน้ำด้วยพี่น้อง ใส่รวมกัน ใส่รวมกันก็ห้องน้อยมีลูกหลานอยู่นะพี่น้องนี่ นี่ห้องหนึ่ง ถ้าผ้าเดือสีฟ้าครีมอ่อนๆสวยงามพี่น้อง นี่ก็ห้องไง ห้องไงพ่อแม่อยู่ครับห้องห้องไง ห้องใหญ่ห้องใหญ่ มีระเบียงให้ความด้วยพี่น้องเนี่ยกระจกเขาเลื่อนไประเบียงข้างหน้าบ่ครับเปิด เปิดประตูออกห้องกับไประเบียงข้างหน้า นี่ห้องใหญ่ห้องนอนเลือกมุมนอนได้พี่น้อง ห้องนี้ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างนอกหน่อยนึง เปิดประตูมาพี่น้อง ระเบียง ระเบียงชมวิวทิวทัศน์ ฝั่งนี้จะหันหน้าตะวันตกด้วยพี่น้องเด้อโอ้ไม่ผิดหันหน้าทางทิศเหนือ ที่หันหน้าตามรูปนะครับบนทางทิศเหนือทางนี้ นี่ทิศเหนือทางทิศเหนือ กำลังจะไปทิศใต้ โครงการนี้จะหมุนหันหน้าไปทางทิศเหนือกับทิศใต้ครับสองทาง ครับ ทาวน์โฮมจะเหลือเฉพาะสองชั้นนะพี่น้องเด้อ ที่ชั้นเดียวขายเบิดแล้วครับ เหลือสองชั้น ต้องฟังกันเหลืออยู่ครับ เหลือประมาณสิบห้อง ในมุมด้านบนพี่น้อง ให้ดูภาพเลย มีเงินบ่มีเงินกะติดต่อมานะครับจัดให้ได้เบิดครับ นี่นี่ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็ สามารถซื้อบ้านได้พี่น้องเอ้ย ทำงานประจำ บ่จำเป็นต้องรับราชการ ทำงานมีเงินดอกเงินเดือนครับว่า เฮ็ดได้เบิดพี่น้อง หน้าต่างเขาก็เฮ็ดแบบ ว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออก ครับ อยู่เขาอยู่ออกครับพี่น้องล็อกได้ ว่าปั๊บเลยหน้าต่าง นี่ก็ห้องน้ำด้วยครับห้องน้ำห้องน้ำในห้องใหญ่กับห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำในตัว มีฝักบัวให้มีบ่งอาบน้ำล้างหน้าให้ มีล้างหน้ามีกระจก อ่าพี่น้อง มีล้างหน้ามีกระจกแล้วก็มี ว่า ชักโครก ตากผ้าเช็ดตัว กว้างด้วยพี่น้องเดินสูงห้อง อาคารแกสูงห้องน้ำ ถ่วมหัวเลยล่ะ ถ่วมหัวลิฟต์ บ้านนี้บ้านเลขที่ หกเก้าศูนย์ทับสี่ได้พี่น้องเด้อ ขายอยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน พี่น้องสนใจกับติดต่อมาครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมลงข้างล่างได้พี่น้องเด้อ การกู้การหยังหมู่ผมสิดำเนินการให้ฟรีทุกอย่างพี่น้อง ส่วนโคมไฟ โคมไฟตรงบันไดขึ้นพี่น้อง บันได บันไดขึ้นมาลงมา โคมไฟ ที่กว้างนะพี่น้องดูสบายสบายเลยครอบครัวนี้ครอบครัวหนึ่ง มีครอบครัวสี่สามสี่คนห้าคนเลย ครอบครัวหนึ่งอยู่จัก สี่ห้าคนเนาะ พ่อแม่ลูกสาม อยู่สบายเลยพี่น้องหรือสี่กะ มาอยู่ด้านล่างอีก นี่ห้องข้างล่างกันใหญ่เลย เฮ็ดเป็นห้องรับแขกกินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเลยกว้างขวางเลย สวยงามสวยงามหรือจะไปกินนอกบ้านก็ได้ มองนี้ก็ใกล้ๆในเมืองเองแมคโครโลตัสบิ๊กซีออกเดินทางสะดวกครับ อยู่บ้านน้ำเมือง อยู่ใกล้เซเว่นครับ ใกล้ๆกับเซเว่นบายพาส สี่แยกไฟแดง ห่างจากเซเว่นอยู่ประมาณเอ้าขี่รถเข้ามากันสองนาทียังโดน เนาะ ตำบลไร่น้อยหมู่สองอยู่นี่ โครงการจันทร์ศิริเรสซิเดนท์ครับมีเบอร์โทรอยู่ข้างหน้า โทรสอบถามผมได้ครับ ผมพงษ์ชยุทธกะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม หก ครับ มีหลายห้องเลือกได้พี่น้องเด้อ หลายห้องอยู่ มีอยู่สิบสองหลังที่ยังไม่ได้ขายตอนนี้เดี๋ยวโครงการใหม่ก็จะมีอีกเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อ จากได้เพิ่มเติม ก็บอกได้ครับ โอเคครับแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ หกเก้าศูนย์ทับสี่โอเคครับสวัสดีครับ